จะมาฝึกอัลฟาพลิกตัว อัลฟาเตรียมตัวพลิกตัว เตรียมตัวพลิกตัวพี่ดันเอวดันสะโพกให้นะหนูพลิกนะ พลิกตัวแขนแขนมาแขนฮึบ อึบ อึบอึบกระดกคอกระดกคอลูกกระดกกึบกึบกึบ กระดกกึบกระดกกึบโอ้ไม่ไหว แขนแค่นี้แบบพี่เตรียมให้ไม่พร้อม มันต้องประมาณตรงนี้เนาะ เดี๋ยวคราวหน้าหนูขึ้นอย่างนี้เลยนะ ขึ้นอย่างนี้นะครับ คราวหน้าขึ้นอย่างนี้นะครับ คราวหน้าขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่ะ คราวหน้าขึ้นอย่างนี้นะครับ เอ๊ะพลิกกลับ พลิกกลับ แวบอย่างนี้นะ นะอีกรอบไหม อีกรอบไหม อีกรอบนะ นะครับพลิกตัว ฮึบฮึบ กระโดดขึ้นฮึบฮึบฮึบแขนหนูติดแขนหนูติดอยู่ตรงนี้ ตั้งแขนขึ้นมาเองไม่ได้หนูยังเล็กอยู่ อ่ะประมาณนี้ก่อนนะ อ่ะแค่นี้ก่อน อ่ะสวัสดีสวัสดีไหม ไหวไหม ฮะ พี่ให้แค่นี้นะฝึกแค่นี้นะครับ พอนะครับอัลฟาครับ อัลฟา อัลฟาขึ้นมา อัลฟาครับ อัลฟาครับเก่งครับลูก อย่างนี้ก็เก่งแล้ว นะ3 เดือนกับอีก2 วันเอา เดี๋ยวเราค่อยพลิกกันใหม่นะ เนาะ ใช่ไหม เหลือแค่ตั้งแขนเนาะเดี๋ยวเราก็ตั้งแขนให้มันดีๆนะ เรามาช่วยกัน แค่นี้นะ สู้ๆนะครับ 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 หมดแรง